ช่วง FollowRes สนับสนุนโดย BM Production รับถ่ายวิดีโอทั้งในและนอกสถานที่ 0869534752 Good Time Advertising ออกแบบผลิตติดตั้ง งานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ 0858809106
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง FollowRes นะคะ วันนี้เบลพาคุณมาที่ครัวแต้จิ๋วนั่นเองค่ะ ครัวแต้จิ๋วแห่งนี้นะคะ เป็นครัวเล็กๆ ที่มีประสบการณ์มามากกว่า 50 ปีเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ว่าครัวแห่งนี้เขาจะมีเมนูเด็ด ๆ อะไรมาแนะนำเราบ้าง ตามเบลมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณเปิ้ลเจ้าของร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะรบกวนคุณเปิ้ลแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัชนีเฮานนท์ค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ เป็นเจ้าของร้านครัวแต้จิ๋วค่ะ
ค่ะเบลจะรบกวนถามพี่เปิ้ลว่าครัวแต้จิ๋วเนี่ยค่ะ เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาได้2 ปีกว่าแล้วค่ะ
อืมแล้วลักษณะของอาหารที่นี่จะเป็นแบบไหนเอ่ยเน้นอาหารจีนหรือว่ามีหลากหลายอะคะ
จุดเริ่มต้นของร้านนี่จะเป็นอาหารจีนแต้จิ๋วนะคะ
ค่ะ
และทีนี้ก็เลยพอมาตอนหลังเนี่ยก็เลยเสริมเป็นอาหารไทยรสจัดจ้านขึ้นมา
อืม
ก็เลยตอนนี้เลยมีทั้งอาหารจีนแล้วก็อาหารไทยผสมผสานกันค่ะ
ค่ะ อืม
เริ่มต้นของร้านเนี่ยนะคะ คือคุณพ่อป๊าป๊าค่ะ
ค่ะ
กับพี่จะเป็นเชฟเอง
อืม
ค่ะ แล้วพอมาเข้าปีที่2คุณพ่อเริ่มสุขภาพไม่ค่อยดี
ค่ะ
ค่ะ ก็เลย ไปชวนพี่เขามาทำ
อ๋อ
ร่วมกัน ค่ะ เป็นเชฟโรงแรม5ดาวค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาแล้วพี่เขาก็ชอบคอนเซ็ปต์ร้านก็คือว่าให้ลูกค้าได้มาทานอาหารเหลาในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ
ค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาทานเริ่มต้นตั้งแต่จานละ50 บาท
อืม
อาหารจานเดียวอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงอาหารเหลาในภัตตาคารดังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่ร้านเราแต่ราคาไม่แพงเลย
ค่ะ ค่ะ
พี่เขาเลยชอบก็เลยมาร่วมงานกัน
อ๋อถือว่าพูดคุยกันถูกคอด้วยแล้วก็ชวนมาทำธุรกิจร่วมกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เปิ้ลเคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนบ้างหรือเปล่าคะ
ก่อนหน้านี้เหรอคะ ก็เริ่มทำอาหารมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เพราะคุณพ่อก็เคยไปเป็นเชฟอยู่ที่ภัตตาคารชื่อดังในกรุงเทพนะคะแล้วก็ออกมาเปิดร้านเอง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วก็เราก็ตั้งแต่เด็กๆก็ช่วยคุณพ่ออยู่ในครัวตลอด
ค่ะ
เป็นลูกติดครัวตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถูกฝึกฝนมาโดยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ
ก็เลยเป็นเองโดยคุณพ่อบังคับ
<laughs>
ไปมาไปมาก็เลยชอบ ก็เลยกลายเป็นสมบัติติดตัวเราทำให้เรามีวิชาชีพทางด้านนี้ค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่ามีประสบการณ์มามากเลยทีเดียวนะคะแล้วอย่างงี้เนี่ยตอนนี้คุณเปิ้ลยังลงมือทำเองอยู่บ้างไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
อืม
ก็คือมีพี่เขาที่เป็นเชฟเนี่ยค่ะ เข้ามาดูแลในส่วนของอาหาร
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนปรุงอาหารทุกอย่าง
อืมแล้วในเรื่องของสูตรอาหารอย่างเงี้ยค่ะเราได้นำสูตรของเรามา
ค่ะ
adapt กับของพี่เขาด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ในส่วนของรสชาติถ้าเป็นอาหารจีนแต้จิ๋วจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยนะคะบาง อาจจะไม่ค่อยถูกปากคนที่นี่เท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะจืดไปหรืออะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าคน
ค่ะ
Phuket หรือคนใต้จะทานอาหารรสจัด
ใช่
ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยว่าพอพี่เขาเข้ามาเขาก็มาปรับปรุงรสชาติอาหารให้ทันสมัยขึ้น
อืม อือฮึ
นะคะ รูปแบบหน้าตาของอาหารดูดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารไทยรสจัดจ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเพื่อตัดเลี่ยนกับอาหารจีน
ค่ะก็เรียกได้ว่า
เนี่ยค่ะ
สองคนมาช่วยกันพัฒนาเมนูอาหารแล้วก็สูตรอาหารให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะพัฒนา ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้ลูกค้าพอใจ
ค่ะแล้วอย่างงี้ครัวแต้จิ๋วของเราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงวันไหนบ้างคะ
คือตอนนี้ที่ร้านครัวแต้จิ๋วจะเปิดขายอาหารรอบเช้านะคะมีเกาเหลาเลือดหมู
ค่ะ
มีข้าวต้มบักกุเต มีห่อหมก ก็เลยเปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงถึงเที่ยงทุกวันนะคะแล้วก็ในส่วนของรอบอาหารจีนอาหารไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดวัน เวลา 17 นาฬิกาจนถึง 4 ทุ่ม
ค่ะ
ค่ะ และส่วนวันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะคะ ก็เปิดตั้งแต่เที่ยงค่ะ จนถึง 4 ทุ่มก็คือทั้งวัน
อืม
สำหรับวันหยุดนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเหมือนกับเราก็ไม่ได้มีเวลาหยุด เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อลูกค้าค่ะ ขอให้มาทานและอร่อยอย่างเดียวค่ะ
โอ้โฮน่ารักมาก <laughs>
เชฟกับพี่เปิ้ลพอใจ
โอ้น่ารักสุดๆเลยนะคะ
<laughs> ยินดีมากค่ะ
ค่ะอยากจะให้คุณเปิ้ลแนะนำเส้นทางสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางมาทานอาหารที่นี่ค่ะ
ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้ามาจากทางโรงพยาบาลวชิระนะคะ
ค่ะ
มุ่งตรงไปทางโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ทางร้านเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางพอดีทางด้านขวามือ
อือฮึ
ริมถนนเลยค่ะ จะมีโคมไฟสีแดงหน้าร้าน
ค่ะ
ป้ายชื่อก็สีแดง ครัวแต้จิ๋วค่ะ เห็นชัด
โอ้ เรียกได้ว่ามองเห็นเด่นชัดนะคะตามแบบฉบับของชาวจีนโดยใช้สีแดงมาเป็นจุดดึงดูดความสนใจ
ใช่ค่ะ สี ใช่ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ร้านเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ได้ ค่ะ
ในช่วงอาหารรอบเช้านะคะ เกาเหลาตอนนี้เราแถมข้าวเปล่าฟรี
โอ้โฮ
เพราะว่าร้านครบ 2 ปี คืนกำไรให้กับลูกค้า
อืม ค่ะ
สู้ภาวะเศรษฐกิจให้ลูกค้าจ่ายน้อยลง แต่อาหารอร่อยเหมือนเดิม
นอกจากมาที่ร้านแล้วเนี่ยคุณผู้ชมสามารถโทรมาจองโต๊ะหรือโทรมาสอบถามเมนูอะไรได้ที่เบอร์อะไรบ้างคะ
ค่ะ ได้ที่พี่เปิ้ลโดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
087 870 8607260 ค่ะ
ค่ะ แล้วช่องทางอื่นนะคะ อย่าง Facebook หรือว่าอีเมลหรือว่าเว็บไซต์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็มี Facebook ของร้านนะคะ
ค่ะ
facebook.com/phuketchinesefood ค่ะ หรือว่าเข้า
ค่ะ
YouTube ก็ได้นะคะ ไปดูความเคลื่อนไหวของร้านนะคะ
อืม
ก็เป็น youtube.com/phuketchinesefood เช่นเดียวกัน
โอ้โฮ เรียกได้ว่าสามารถติดต่อสามารถพูดคุยกันได้ทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะ ค่ะชักจะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะพี่เปิ้ลวันนี้พี่เปิ้ลมีเมนูเด็ดอะไรมาแนะนำเราบ้างคะ
มีหลายเมนูนะคะ แต่ว่าที่ลูกค้าทุกโต๊ะเข้ามาต้องสั่งเลยนะคะ จานแรกเป็นพระเอกก็คือแหกกึนกุ้งสด
อืม
ค่ะ ความพิเศษอยู่ตรงที่เราใช้ฟองเต้าหู้จืด
ค่ะ
แล้วก็กุ้งทะเลเป็นส่วนผสมนะคะ
อืม
จานที่2ออส่วนหอยนางรมค่ะ
ค่ะ
คัดสรรแต่หอยตัวใหญ่ๆค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับกระทะร้อนค่ะ จานที่3ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วค่ะ ปลาเก๋าของเรานี่เป็นปลาเก๋าเบ็ดสดมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขูดเกล็ดเล็กตรงใต้ท้อง
โอ้โฮ
สะอาด ลูกค้าสามารถทานได้
เรียกได้ว่า รายละเอียดแบบว่าสุดยอดมากเลยเนาะ
ค่ะ ต้องใส่ใจค่ะ ทุกขั้นตอน่ค่ะ
ใช
เราดูแลเองทุกอย่างนะคะ
อืม แล้วอย่างงี้ความพิเศษของเมนูอาหารของเราทุกๆเมนูเนี่ยคือความใส่ใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วนะคะพักเบรกสักครู่เดียวค่ะแล้วช่วงหน้าเรามาแวะชิมกันนะคะว่า เมนูแต่ละเมนูที่นี่เนี่ยมีความเอร็ดอร่อยยังไงค่ะ
ช่วง FollowRes สนับสนุนโดย BM Production รับถ่ายวิดีโอทั้งในและนอกสถานที่ 0869534752 Good Time Advertising ออกแบบผลิตติดตั้ง งานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ 0858809106
ค่ะผู้ชมคะตอนนี้อาหารละลานตาอยู่หน้าของเราแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรบกวนพี่เปิ้ลช่วยแนะนำแต่ละเมนูด้วยค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ที่เราจัดเตรียมมานะคะ มีทั้งอาหารจีนแล้วก็อาหารไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารของ Phuket ด้วย
โอ้โฮ
นะคะให้ลองชิมได้หลากหลายดูฝีมือเชฟของเรานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองแนะนำให้ชิมแหกกึนกุ้งสดก่อน
ได้ค่ะ
อันนี้ทุกโต๊ะมาต้องสั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จานนี้ ทานกับน้ำจิ้มตัวนี้นะคะ น้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยที่เราเคี่ยวเองค่ะทำเอง
อ๋อ นี่เขามีความกรอบมากเลยนะคะ
ของที่ร้านจะใช้ฟองเต้าหู้จืดค่ะแล้วก็ใช้กุ้งทะเล
อืม
ส่วนผสมในการทำ สูตรโบราณค่ะ100 กว่าปีแล้วตั้งแต่รุ่นทวดที่เมืองจีน
อืม
ตกทอดมารุ่นสู่รุ่นนะคะ อายุของอาหารก็ประมาณ100 กว่าปี
อยากจะบอกว่า อร่อยมากๆเลยอะมันกรอบนอกนะคะแล้วก็ข้างในก็จะแบบมีความหอมแล้วทานกับน้ำจิ้มบ๊วยแล้วแบบ มันฟินอะพี่ <chuckles> ค่ะ
ลงตัว ใช่ค่ะใช่เมนูตัวที่2นะคะออส่วนหอยนางรม
ค่ะ
คัดสรรแต่หอยตัวใหญ่
ตัวใหญ่บิ๊กบึ้มมากเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โฮขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวทานกับซอสพริกนะคะ
อืม
เสิร์ฟมาพร้อมกับกระทะร้อน
เรียกได้ว่าทานเปล่าๆไม่ทานกับซอสก็อร่อยเดี๋ยวต้องลองทานกับซอสดูอีกสักตัว
คือที่ร้านนะคะจะทำสไตล์ต้นฉบับแต้จิ๋วของแท้เลยยังเป็นสูตรโบราณอยู่นะคะก็คือว่าผัดมาเป็นลักษณะกับไข่หอยกับไข่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับกระทะร้อน
อืม
ลูกค้าทานก็คือจะไม่เลี่ยนอร่อยค่ะ
เมนูต่อไปค่ะ
ค่ะ เมนูต่อไปนะคะจะเป็นปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
โอ้
ที่ร้านจะคัดเลือกแต่ปลาเบ็ดนะคะแล้วก็จะทำการล้างแล้วก็ขูดเกล็ดเอง
ค่ะ ค่ะ
เกล็ดเล็กๆตรงท้องตรงครีบเราก็จะ
ขอบคุณค่ะ
ทำให้สะอาดเลยอะค่ะ ความสดของป้ลาแล้วก็น้ำซอสนี่เราจะหอมน้ำมันงากับเหล้าจีนนะคะ
โอ อืม
จะเป็นวัตถุดิบหลักสำหรับอาหารจานนี้ตัวที่ใช้เครื่องปรุง
อร่อยมากๆเลยค่ะเพราะว่าปลาก็สดนะคะแล้วเข้าไป
ค่ะ
กลิ่นของเครื่องเทศวัตถุดิบกลิ่นงาใช่ไหมคะเหล้าจีนเนี่ยแบบ
ค่ะ กับเหล้าจีน
มันอบอวลอยู่ในปากแล้วมันใช่อะค่ะมันอร่อยมากๆเลยทีเดียว
นี่ ต้นฉบับแท้ๆเลยค่ะ
โอ้โฮสุดยอดค่ะ
แท้ๆเลยต้องเป็นแบบนี้นี่จะเป็นอาหารจานเดียวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราใช้หมี่เบตงเอามาผัดื
อ ม
สไตล์แต้จิ๋วค่ะ
เมนูต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปก็เดี๋ยวลองชิมไก่แป๊ะซะนะคะเป็นอาหารของ Phuket ที่นี่จริงๆแล้วพัฒนาคือตั้งแต่เรามีเชฟเนี่ยนะคะเราก็พัฒนาอาหารมาเป็นจานๆไปไก่แป๊ะซะที่ร้านอื่นจะใช้ผักบุ้งจีนแต่ที่ร้านจะใช้เป็นผักปวยเล้งค่ะแล้วก็ใช้ไก่บ้านแท้ๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะผักบวยเล้งนี่มันจะช่วยชูรสชาติอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อาชูไม่ชูเดี๋ยวต้องลองชิมนะคะว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวทานกับน้ำจิ้มแป๊ะซะตัวนี้นะคะ
ได้เลยค่ะ อืม
ไก่ก็ไม่เหนียวค่ะไก่บ้านเราเลือกคัดแต่ตัวเมียขนาดน้ำหนักกำลังดี ค่ะ
อืม
แล้วก็มาทำกรรมวิธี ก่อนที่จะได้ออกมาเป็นไก่แป๊ะซะ ทีนี้ลองอาหารไทยบ้างนะคะ
ค่ะ
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
ว้าว
ของเรานี่จะใช้เป็ดย่างแบบเป็นตัวเลยนะคะ
อืม
เราสั่งเป็ดย่างแบบไซส์ใหญ่เลยค่ะเป็นตัวแล้วก็ เสริมกันกับพริกแกงสูตรพิเศษนะคะที่เชฟ
ค่ะ ค่ะ
ทำเอง
โอ้โฮ
ค่ะ
เป็ดเป็นเป็ดนะคะคุณผู้ชมมันไม่ใช่วิญญาณเป็ดอะ
เป็ดเป็นเป็ดค่ะ ใช่ค่ะใช่
อื้อฮือ
ก็คืออันนี้อาหารไทยคือจะครบเครื่องเลยค่ะ ครบเครื่องของแกงเผ็ดเป็ดย่างเขาเลย
หอมมากค่ะ
ใช่ค่ะ
หอมหอมอะ
ไม่เผ็ดเกินไปไม่หวานเกินไปรสชาติกำลังดี
อื
ลูกค้าขายดีค่ะตัวนี้
ม
ลูกค้าชอบ เป็ดเป็นเป็ด <laughs>
อร่อยอะคือ ด้วยน้ำแกงอะค่ะ มันเข้าไปในเนื้อเป็ดใช่ไหมแล้วพอเคี้ยวแล้ว มันก็แบบว่า มันพุ่งออกมามันอร่อยมากอะค่ะ
รสชาติไงคะรสชาติมันลงตัวแล้วเป็ดแล้วก็เป็ดย่างนี่คือเครื่องเทศมันก็หมักได้ที่ค่ะ
อืม
ในส่วนของเขา
โอ้โฮอร่อยมากเลยอะแล้วมันไม่เผ็ดมากนะคะเด็กๆก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีเนาะแล้วยิ่งทานคู่กับข้าวสวยนะคะโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
สวรรค์เลยค่ะ <chuckles> เรียกได้ว่า อาหารที่นี่ทุกเมนูเนี่ยมีความพิเศษลงตัวอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับครัวแต้จิ๋วแห่งนี้นะคะ ที่นี่เนี่ยพอช่วงหน้าเจหน้าเทศกาลทานเจก็มีขายอาหารเจ
ขายอาหารเจค่ะโดยไม่ใช้เนื้อเทียมเลยทุกชนิด
อืม โอ้โฮ
มีแต่ผักเต้าหู้แล้วก็เห็ดล้วนๆ ค่ะ
ไม่อ้วนค่ะไม่อ้วน
ค่ะเนื้อเทียมเราไม่ใช้ค่ะเพราะอยากให้คนที่ทานเจคือถือศีลบริสุทธิ์จริงๆ จะใช้ผักเอามาทำอาหาร
อืม
ทำผักยังไงให้อร่อย
โอ้โฮ
ต้องลองมาทานที่ครัวแต้จิ๋วดูไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืม โอ้โฮสุดยอดใกล้แล้วนะคะกับเทศกาลกินเจเนี่ยคุณผู้ชมที่สนใจ สามารถมาทานอาหารเจได้ที่นี่แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงเจก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ อาหารไทยอาหารจีนเรียกได้ว่า ครบความอร่อยแล้วก็คุณภาพดีที่สุดเลยทีเดียวนะคะไม่แพ้ร้านอื่นเลยทีเดียวเรียกว่าเหนือกว่าเลยก็ว่าได้นะคะเบลการันตีเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการ Follow Me ในช่วงของ FollowRes นะคะต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆเลยทีเดียวนะคะที่
ได้ค่ะ
อนุญาตให้เรามาถ่ายทำรายการอาหารแล้วก็ได้ชิมเมนูอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่มาจากทางรายการนะคะเพียงแต่บอกว่ามาจากทางรายการนะคะ
อือฮึ
จะแถมก๋วยเตี๋ยวหลอดให้ทุกโต๊ะ
โอ้โฮน่ารักอะ โอ้โฮเขาพิเศษทุกอย่างเลยนะคะร้านนี้คุณผู้ชมห้ามพลาด
ค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดของเราน้ำซอสอร่อยมาก
โอ้โฮเห็นไหมคะการันตีแบบนี้แล้วเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ FollowRes ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเบลต้องขอจัดการอาหารตรงหน้านี้ก่อน บ๊ายบายขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ